ครับชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตเรานำเสนออัตลักษณ์ของชุมชน 3 ด้านด้วยกันก็คือ 1 ในเรื่องของอาคารสถาปัตยกรรมแบบชิโนยุโรเปียน แล้วก็ในเรื่องของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเราได้รับรางวัลจากยูเนสโกให้เป็นเมือง Creative City หรือเมืองวิทยาการสรรสร้างด้านอาหาร และเรื่องที่ 3 ก็คือเรามีวัฒนธรรมการแต่งกายแบบบ้าบ่าย่าหยา 3 เรื่องนี้เรานำมาร้อยเรื่องเดียวกัน โดยใช้ธีมว่าอาคารอาหารอาภรณ์กิจกรรมของชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเปิดบ้านเข้าไปในบ้าน แล้วก็มีการทำอาหารร่วมกันกับคนในบ้านเข้าไปเยี่ยมชม Historical House ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เราจะมีการเวิร์กช็อปการทำตีเหล็ก แล้วก็มีการทำอาหารทำขนมพื้นเมืองนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือนักท่องเที่ยวจะได้มีประสบการณ์ร่วมกันในเรื่องของการทำผัดหมี่ฮกเกี้ยน แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกับคนในชุมชนครับ ก็ชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตเองเนี่ยเราพยายามนะครับที่จะ รวบรวมกัน คนกันก็ประมาณสัก 4 ปีที่ผ่านมานะครับทำเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชน เนื่องจากว่าเราอยากได้ให้คนในชุมชนเนี่ยได้เห็นถึงการทำในเรื่องของ Creative Tourism นะครับโดยการดึงวัฒนธรรมของชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ก็ทุกๆเย็นวันอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยเราอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นว่านะครับนอกจากเรามีอาคารที่สวยงามแล้วเนี่ยเราอยากจะโชว์นะครับเพื่อจะเปิดเป็นโชว์รูมของจังหวัดภูเก็ตเราก็เลยจัดกิจกรรมถนนคนเดินทุกๆเย็นวันอาทิตย์โดยเป็นการแบ่งกิจกรรมออกเป็น3ด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสินค้า แล้วก็เรื่องของการแสดงต่างๆ แล้วก็มีการหมุนเวียนออกมานะครับ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารที่นี่ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดอาหารจานเด็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่ท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตของเราแล้วเนี่ยเราก็จะ ได้กับความประทับใจกลับไปครับ ก็จะมีช่องทางอยู่ 2-3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่หน้าเพจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับได้มาเลยแล้วก็ inbox เข้ามานะครับ หรือสามารถติดต่อโดยตรงที่ผมก็คือเบอร์โทรศัพท์ 084 305 3960 ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับว่าเที่ยวภูเก็ตให้ครบต้องจบที่ย่านเมืองเก่า เพราะว่าเที่ยวนี้ต้องไม่เหมือนเดิมเพราะที่ย่านเมืองเก่าเนี่ยเราจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ประทับใจกับกิจกรรมของท่องเที่ยวชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ